โอ้ยพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนเอ้ย เป็นหยังมันคือเป็นจังซี่มันตก มันตก มันตกหานนะคะมันตกหาน มันเป็นอีหยังหมุนติ้ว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 อยู่ วัยรุ่นเซ็งมากเลยค่ะ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โอ้ my god เว้ย ทำอะไรคะ ใครเอ่ย <laughs> มามิน ตกอีกแล้ว นี่นะพี่น้องเอ๋ย เป็นอีหยังเนี่ย งงมากเลย ตกหลายตกดีและเป็นอีหยังนี่ ตกได้ตกดีและเป็นอีหยังนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันนี้มันเป็นหมุนติ้วๆนะ เดี๋ยวเอาแว่นตาออกก่อนมันเหมือนแบบ มันหมุนติ้วๆนะคะ น้องมามิ้น น้องมามิ้นบอกว่าทำอะไรคะว่าซั่น <laughs> ไลฟ์สดคุยกันจุย มามิกินข้าวยังมามิ้น มามิม มามิม <laughs> อาจจะเป็นมามิมามิอีก มามิ้น มามิ้นนะคะ น้องมามิ้นเนาะ มามิ้นเอ็มนะคะ ทำอะไรเนาะเพิ่นว่า อันพูดคุยกันซื่อๆจ้า เมื่อกี้ที่ขึ้นรอบนึงแล้วมันตกปุ้งปุ้งลงไป ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือว่าเกี่ยวกับอะไร พอเราจะอ่านเรื่องธรรมะก็ปรากฏว่า โอ้ my god หมุนติ้ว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  สงสัยเพื่อนไม่ให้อ่านมั้ง โอ้ สาธุ สาธุเพื่อนไม่ให้อ่านมั้ง หมุนติ้วติ้วแต่ว่าไอ้คราวก่อนอ่านได้นะ คราวนี้สงสัยเป็นที่เน็ตด้วยละมั้ง <laughs> ได้เอ่ย น้ำแบบเต็มเปี่ยมแล้วก็เหมือนแบบ สักพักสักพักก็หมุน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 แล้วฟู่ตกหานไปเลยนะครับ พี่น้องครับผม โอ้ยมาใหม่มาใหม่ผู้ใดก็ได้ I'm sorry sorry very much เอา sorry หลายๆ มันหมุนติ้ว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 สละสละ สละ <laughs> มามิมกินข้าวหรือยัง มิมแวบมาแล้วก็แวบไป มานะจะมาจะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด love กดรักให้กันด้วย เข้ามาแล้วอย่าลืมกด love กดรักให้กันด้วยกด love เราจะฉาดกล้องไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสิร์ชนะ จืดหน้าขึ้นหน่อยหนึ่งเราจะได้เห็นหัวใจ เราจะได้เห็นหัวใจนะคะหัวจุยหัวจุยหัวจุยนะคะ นี่นะ เห็นนิดนึงก็ยังดี มีอีมีโจไตด้วยนะคะโจไตมีโจไตมีโจไตนะคะ ว้าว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  เอาใหม่นะคะเอาใหม่โอ้ยเนาะ มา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  ทุกคนเรามาคุยกัน มามีบอก มามีแอบฟังอยู่ไหมเนี่ย นินทาคนก่อนนะ อันนินทากาเร เหมือนเทแกบ ไม่เจ็บแสบเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม่นติ ไม่เจ็บแสบว่ามีดมากรีดหินมันวะ ไปไหนไปไหนกันหมดกลับมาได้บ่น้องบ่อยากอยู่คนเดียว มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ สันตกหานเด้อของยานนี่เด้อ อันกวางดุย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  เอา ผู้ใดแอบ ทักทายหน่อยจ้าทักทายหน่อยฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล everybody เมื่อกี้นี้เอาเล่มนั้นตกหานใช่ไหมเอาเล่มอื่นได้ไหม เมื่อคืนนี้เอาเล่มนี้ไม่ตกหานนะ เอาเล่มนั้นเอาเล่มนี้ดีกว่างั้นนะ แต่ว่าเล่มนี้ก็อ่าน ไป ไม่ใช่อ่านหมดทุกข้อแล้วเหรอเนี่ย ว้าวจะอ่านอะไรทุกคน กัน สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้เราก็จะมาฟังข้อคิดสะกิดใจจากหนังสือระเบียงบุญ อ่านโดยคำนางนะครับผม ไปฟังกันเลยนะครับ หากมนุษย์หยุดนินทาว่าคนอื่น ยามเดินยืนนั่งนอนสังวรอยู่ คอยขจัดโลภโกรธหลงในตัวกู โลกจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใจ เป็นสุขดีนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ พี่อีท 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 สวัสดีมากมาย ก่ายกองมาก็เลิฟเลิฟให้น้องเลยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะพี่อีท บ่นอะไรอีกแล้วว่าห่วยบ่มีคนมาก็จ่มอยู่ผู้เดียวละอ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย ถ้าคนมาเว้านำก็เลยจ่มอยู่ผู้เดียว เมื่อกี้นี่ขึ้นไปรอบนึง ปรากฏว่าหมุนติ้วติ้วติ้วบึ้มลงเวทีไปเลยครับผม ก็เลยต้องขึ้นใหม่นะครับคุณพี่ มันเลยทำให้เลทไปนิดนิดนึงนะครับผม พี่โจ๊ก โอ้ไม่ใช่พี่จุก พี่จุกนะมารอบนั้นพี่จุกมาเท่าบิ๊กมา พี่บิ๊กโบมา แล้วก็บึ้มลงไปเลยนะครับ รอบนี้ก็มีมามิมมามิมมา แล้วก็พี่อิดมา อย่าเพิ่งบึ้มนะ เอาก่อน เอาก่อน เอามีแอบอีกแล้ว ก็ซะงั้นนะ ก็ซะงั้น <laughs> มีแบบว่าอันแอบอยู่ในกล่องแอบฟังเธออยู่นะจ๊ะ เธอจะรู้ไหมนะ เพิ่นว่า แอบอีกแล้วแอบเอาแอบแอบเอาเข้ามาทักทายแล้วก็แอบนอนฟังก็ได้นะครับผม อยากฟังอะไร อยากฟังอะไร ฟังฟังฟังเด้อเจ้าอีมิเฒ่าพักคุ้มแล้วจะทักใครล่ะ แล้วจะทัก ทักก็มาทักทักนี่ไง ทักทักทักข้างบนหรือยังมามิ้นน่ะ ทักยัง พี่อิดบอกเธอจะให้ฉันทักใครเนี่ย ฉันเข้ามานี่ฉันก็มาคนแรกเนี่ย ฉันจะทักใครดีเนี่ย แล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันก็ฟังฟังเธอพูดอยู่ แล้วจะพาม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 อะไรเธอก็พูดมาเซ่พี่อิดบอกนะ พี่อิดบอก พี่อิดอย่าแอบยิ้มอย่าแอบยิ้ม เมื่อกี้มันตกห่านอ้าย เวทีค่ะพี่อิดขานะคะ โอ้ยตกปุ๊บเพื่อนก็ไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนก็จอบจอบเหมือนเพื่อนพี่ก็เพื่อนเพื่อนก็ฟังฟังเหมือนพี่นี่แหละ แล้วเพื่อนก็สวัสดีรอบวงค่ะ ไปมีประชดอีกนะ มีประชดว่าสวัสดีรอบวง ก็ประมาณว่าก็ไม่มีใครไม่รู้จะทักทายใครเว้ยเฮ้ยบอกให้ ใช่ไหมใช่ไหมโอเคเข้าใจเข้าใจ เหมือนกันแหละเข้ามาคนแรกจะค้าใครใครเนาะมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา ยืนอยู่คนเดียวเนาะหน้าหารก็จะคุยกับใครอ่ะเนาะเหยียบตีนใครก็ไม่ได้เหยียบแล้วไม่มีใครอยู่ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> พี่บอกสู้ๆเอาเอาเอาหัวใจพลังบวกไปเพิ่นว่าเอาเอาดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนว่าซั่นนี่อันว่าซั่นนี่อีกแล้ว <laughs> ว่าซั่นเด้ ว่าซั่นเด้ ไม่ต้องห่วงพูดคนเดียวเก่งฮ่าฮ่าฮ่านะ บอกคือว่าผู้เดียวเก่ง <laughs> อุ้ยพี่บอกให้นะ ใครที่ทำยูทูบเบอร์ต้องพูดคนเดียวเป็นนะ ค่อนข้างจะออกบ้าๆนิดนึงนะต้องพูดคนเดียวเป็นนะไม่งั้นนะ เด็ก นั่งบ่นอยู่คนเดียวนะเคยป่ะเคยป่ะ ไม่หรอกหลักการที่เรานั่งบ่นอยู่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วพอมันลงหานไปใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นคลิปหนึ่งใช่ไหมคะหลังจากนั้นอาจจะมีคน ทางเข้ามาหลงทางเข้ามาเปิดฟังเราอย่างเงี้ยถ้าเรานิ่งเฉยเสียเรานิ่งๆอยู่แล้วคนที่มาดูย้อนหลังก็ไม่รู้ว่า เราพูดอะไรมีแต่นั่งเฉยๆอย่างนี้เราก็พร่ำๆอยู่คนเดียวเผื่อว่าย้อนหลังกลับไปคนที่มาดูแบบว่าเวลาผ่านไปเพื่อนกลับมาดูเราอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะได้รู้ว่าเราคุยไม่ใช่เรานั่งเฉยๆมีคนมาส่องตกใจออกไปหนึ่งคนแล้วปะนะ ตก <coughs> I love you ตกใจหยังบอกเขามาแม่ เข้ามาแม่ตกใจอะไร ตกใจใช่ไหมนึกว่านางปานีที่ไหนใช่ไหม <laughs> งั้นพูดมาลุดเด้อจอบจอบจ้าได้จ้ะพี่จอบจอบฟังฟังจอบจอบได้หมดถ้าสดสดใสร่าเริงนะคะ ก็จะเว้าเรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวนะหนูนะคิดก่อนเอางี้ในเมื่อหนังสืออะ เราก็อ่านไปเล่มนั้นก็คิดว่าน่าจะจบเล่มไปแล้วนะคะ ที่รู้ๆอยู่ตอนนี้คือขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> ว้าวว้าวว้าวกระตึมนะคะโอเคไม่ว่ากันนะคะ ก็ถึงว่าแล้วเนาะช่วงนี้ต้องรีบปั่นทำลายสถิติกันไปนะคะ เรามาพูดถึงเรื่อง คำนางจะฟิกเรื่องลิขสิทธิ์มากเลย ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ขาคุณลิขสิทธิ์ขานะคะคุณลิขสิทธิ์คุณลิขสิทธิ์มันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ประมาณว่า ไลฟ์นี่แหละเป็นไลฟ์สดนะ ว้าวว้าว เอา นึกว่าได้นี่นะ คือมันมี <laughs> แก้ไม่ได้เลยอะทำไงดีมันมีอยู่ไลฟ์หนึ่งนะคะ5ชั่วโมง10นาทีมีผู้ยอดดู74และมีความคิดเห็น32นะคะยอดคนที่ชอบมีอยู่18แล้วทีนี้มันมีอยู่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้องป้องปายซึ่งคำนางพยายามที่จะแก้ไขมันโดยการตัด เสียงที่เป็นลิขสิทธิ์ออกตัดไป2รอบ2รอบแล้วนะ2รอบแต่ ปรากฏว่า ไม่ได้ผลค่ะประมวลกลับมาแล้วก็ยังมี เรื่อง ฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์กันอยู่นะ มันก็ยังตัดไม่ได้นะคะ มันมี2ท่อน มีช่วง before save โอ้โห my god มีอยู่4ท่อน 4ท่อนที่เป็น มีการอ้างอิงสิทธิประเภท3อย่างรายการก็คือ มันมีอยู่3รายการที่ ติดลิขสิทธิ์เนาะมันเป็น เราก็ไม่รู้มันติดอีท่าไหนของเขา วัยรุ่นก็งงเลยแล้วพยายามแก้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะแก้เราตัดพยายามเอาเสียงเพลงออกเขาก็บอกว่าการลบบางส่วนอาจนำการอ้างอิงออกไม่ได้การลบบางอย่าง นำการอ้างอิงออกไม่ได้และวิดีโออาจจะยังเล่นได้พร้อมกับแก้ไขทั้งหมดหรือบางส่วน คุณจะเลือกเปลี่ยนกลับเป็นเสียงต้นฉบับหรือปิดเสียงซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการอ้างสิทธิ์เหล่านี้ก็ได้ ก็พยายามนะคะพยายาม ที่จะปิด เสียง ที่มันร้องเรียนลิขสิทธิ์มานะคะพยายามไป2รอบแล้ว ทีนี้จะพยายามอีกรอบที่3นะคะจะพยายามอีกรอบที่3ว่ามัน จะได้ผลไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยววิธีต่อไปก็จะเป็นการตัดท่อนที่เขาบอกว่ามันมีลิขสิทธิ์ออกแต่ก็ต้องไม่รู้ว่า จะตัดได้หรือเปล่านี่นะคะนี่3วันแล้วไม่ได้นะคะ5ชั่วโมงข้าพเจ้าโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เซ็งเป็ดเปรตเป็ดบูเลยนะคะ ยังไม่มากันอีกพี่อิดบอก <laughs> สวัสดีค่ะพี่ชุดดำมือปืนหวยพี่เปตยานแต่ พี่ชุดดำมือปืนสวัสดีค่ะพี่อิด มาแล้วมาแล้วคนหนึ่งหลงทางมาสวัสดีแล้วก็ไปแล้วมั้งนี่ มาแล้วก็สวัสดีแล้วก็ไปแล้ว มา <laughs> พี่อิดบอกยังมาอีกยังไม่มาเลยพี่อิดไปเรียกมาหน่อยสิ ไปอยู่บ้านไหนกันนี่ บ้านไหนเยอะๆเรียกมาบ้านนี้หน่อยเร็ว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 โหและทีนี้ถ้าเกิดว่า มันแก้ไม่ได้นะทุกคนมีวิธีแก้ใหม่อีกไหมอะไม่อยากลบทิ้งเลย เพราะว่า5ชั่วโมงกว่าจะได้มา <laughs> งำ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 โอ้วัยรุ่นเซ็งมาก กว่าจะได้แต่ละชั่วโมงแต่ละนาที มันไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องทำไม่ได้แต่ว่ามันก็ หนักหนักหนักเอาการอยู่นะคะทุกคน พี่ชุดดำนะคะพี่ชุดดำมือปืนสิไปใส่แล้วเนาะป่านนี้พี่ชุดดำมือปืนเท่านี้เนาะ <laughs> แล้วเป็นตาย้านแท้ พี่ชุดดำมือปืนสิไปใส่ เป็นบอดี้การ์ดบ่ มาทักทายกันแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดรักให้กันนำเด้อเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับผม อัน พี่สุดดำมือปืนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนะครับผมว่าพี่ชุดดำมือปืนนั้นน่ะ มีนามเล่นว่าอะไรครับ พี่ชุดดำมือปืนเป็นทหารพรานดิครับ พี่ชุดดำมือปืนเรายังไม่ได้ เป็นเพื่อนบ้านกันเนาะอ๋อโอเคโอเค ฮู้ ฮู้ หาวนอนหาวนอนละ มันไปไหนกันหมดเนี่ยจะหลับแล้วนะเนี่ย เขาบอกว่าต้องรอให้ถึง1 ชั่วโมงก่อนแล้วจะมีคนเข้ามานะคะต้องนั่งรอใจเย็นใจเย็นใจรีบใจร้อนไปนะคะเห็นไหมเห็นไหมเข้ามาแล้ว ชื่อนัทครับเป็นน้องครับโอเคทำไมถึงบอกว่าเป็นน้องรู้ได้ไงครับ <laughs> ว่าเป็นน้อง ชื่อนัทนะครับ มาแล้วตอนโอ้น่ารักที่สุดเลยน้องน้ำต้นของพี่คำอางพี่ทำอางสวัสดีครับพี่ทำอางพี่ทำอางระพี่ทำอางและพี่ทำอางฮ่าฮ่าฮ่า ตาหางแท้ น้องเข้าไปชอบให้เราบอกว่ารักโอ้คนอะไรก็ไม่รู้ตาจะหลับไปนอนนะครับพี่ทำอางฮ่าฮ่าตาจะหลับไปนอนนะครับ หมายถึงพี่ใช่ไหม น้องน้ำต้น <laughs> ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาน้องน้ำต้นนะ โอ้ วิวสวยดีนะคะไม่ได้ฟังเนาะ แต่เห็นวิวเนาะ วิวบรรยากาศดีค่ะ อุ๊ยมีหมอกด้วยอยู่บนภูแน่เลยลักษณะยังไง ว้าวว้าวว้าวเราต้องรู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร เออบรรยากาศดีเป็นแต่แบบ นอนเว้นแท้ คุณมือปืน อะหยังอะหยังตาแต่รับโอทำไมพี่ทำอ่างจะจีบพี่นัทเหรอครับฮะ อ๋อคือหูจักกันแล้วตี รู้จักกันแล้วล่ะนี่บ่ได้จีบนี่แต่พี่ยังไม่ได้เป็น เพื่อนบ้านกันนี่พี่ก็เลยมาดูนี่ว่าพี่เขานั่นนี่ <laughs> อยู่จังหวัดอะไรนี่ทำไมมีภูเขาล่ะเออนะโอเค น้องน้ำต้นก็ได้เนาะ <laughs> น้องน้ำต้นเธอไปแล้วเหรออย่าเพิ่งไปสิอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ต้นน้ำบอกว่า ไปขี่รถไถมาใช่ไหม ไปขี่รถไถ ไปขี่รถไถอะไรนะ นั่งรถไถมา รถไถ อะไรรถไถอิเซกิบ่ NT 554กับตา คลองโคตรโอ้โหโคตร มันมากใช่ไหม ว้าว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 อะไรว้าวว้าวอะไร โอ้ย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  ว้าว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 อะไรครับพี่ทำอ่างแตกว้าวว้าวว้าวอะไรครับพี่ทำอ่างแตก อะไรครับอะไรครับ ว้าวว้าวอะไรครับน้องน้ำต้น คนหล่อว่าไงครับ เป็นไงไปขี่รถไถน้ำมันไหม หน้าตาไม่เห็นแต่สนุกเลยหน้าตาเหมือนเหนื่อย ไปไถนาหรือไปนั่งรถไถเฉยๆน้องน้ำต้น teaser สวยนะทำ teaser ให้พี่หน่อยเซ เนี่ยสวยเชีย ถ้าผู้หญิงถามผู้ชายว่า อยู่จังหวัดอะไรแสดงว่าพี่คำอางชอบพี่นะ <laughs> เอาตีโอ้ พี่ไม่รู้นี่น้องน้ำต้นนี่ พี่ไม่รู้นี่อุ้ยมีนกด้วยนี่ ไถอะไรน้องน้ำต้น ไถทำสวนเหรอ ทำอะไรเนี่ย ตะคองแกไถทำอะไรเนาะ ชิวๆสบายๆ จัดไปพี่น้องโยโย่ อุ้ยไปไหนกันหมดเนี่ยจะหลับแล้วนะอยู่ไหนมั่งโอ้โหกระจายกระจายกันอยู่ <laughs> โอ้ยฉันจะหลับแล้ว น้ำต้นน้ำต้นไปเรียกเพื่อนเพื่อนมาหน่อยสิ พี่ทำอางชอบพี่นัทเอาอะไร <laughs> มโนอย่ามโนอย่ามโนท้องน้ำโมเลยนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ ตาคองไทยอะไรอะตาอะไรนะตาคล่อง ตาคล่อง ปลูกอะไรอะ